สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนต่ออีกนะ ประโยคเป็นภาษาอังกฤษ Hello
Hello.
How are you?
I am fine.
I'm fine.
Good. วันนี้เราจะมาเรียนต่อนะ แล้วเราจะเรียน Hi.
Hi.
Hey.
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 Yo.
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 โอเค Hello.
Hello.
Hi.
Hi.
Hey.
Hey.
Yo.
Yo.
โอเค แปลว่า สวัสดีหรือก็ សួស្តីนะ สวัสดี
สวัสด
สวัสดี
ี
โอเค สวัสดี Hello สวัสดี หรือก็សួស្តី
ซูเซ
Hi.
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 ก็เหมือนกันนะ สวัสดีเหมือนกัน Hey.
Hey.
สวัสดีเหมือนกัน Yo.
Yo.
สวัสดีเหมือนกันนะ สวัสดี
สวัสดี
อืม Hello ก็แปลថាสวัสดี សួស្តីណា
บา
Hi ก็แปลថាสวัสดี សួស្តី Hey ก็แปลថាสวัสดี សួស្តី Yo
Yo.
อ่า Yo
แปลท่า
សួស្តី สวัสดี
ซูเซ
สวัสดี
อืม แปลว่าสวัสดี จำได้ไหม ถ้าเขาพูดว่า hello ใส่เราอ่ะ เราก็ต้องตอบว่า hello เหมือนกันนะ Hi ก็ hi เหมือนกันนั่นแหละ ก็ตอบเขา hi เหมือนกันนั่นแหละ Hey ภาษาอังกฤษนะ ถ้าเราเรียนนะเราเราตั้งใจเรียนนะ
ข้ามบรรทัด
ขามมันทันไม่เป็นไรก็เขียนมา ขามแล้วก็ขามเลย ไม่ต้องไปหลบมัน เขียนให้มันสวยๆแค่นั้นก็พอแล้ว
โอ้โหว่ามันแบบเลขจมูก
ภาษาอังกฤษ ถ้าเราตั้งใจเรียน มันไม่ยาก แล้วถ้าเราอยากพูดภาษาอังกฤษเป็น เราต้องหัดพูดนะ หัดพูดไม่ต้องอายเลย เออเดี๋ยวเคยเคยเอากระจกมาส่องหน้าไหม เคยใช่ไหม นั่นแหละตอนนาเรียนภาษาอังกฤษนะ นาไม่มีเพื่อน ไม่มีเพื่อน นาก็เอากระจกมาแล้วก็ส่องหน้าตัวเองว่า ตั้งตั้งมาแล้วก็ส่องหน้าแบบนี้นะ
ค่ะ
อืม เอาส่องหน้าอ่ะ Hello เอากระจกมาแล้วก็พูดกับกระจกเลยนะ
แล้วก็จบเขาพูดตาม
เออกระจกก็พูดตาม Hello, how are you? I am fine, and you? I am fine too.
ไม่เป็นไร
เห็นไหม นาต้องทำแบบนี้ นะทำแบบนี้ทุกวันทุกวันทุกวันนะ จนเหมือนคนบ้า เหมือนคนบ้าแปะเลย โดยมนุษย์ชกวดจังนะ โดยมนุษย์ชกวดคนบ้ามนุษย์ชกวดอ้าวอ้าวเหมือนคนบ้า
แล้วแล้วแล้วปิดยังไง
แล้วพอแม่
แล้วปิดยังไง
อยู่ข้างบน แกลงมาปุ๊บอ้าวลูกทำอะไรเนี่ยคนเดียวอ่ะ ก็เรียนภาษาอังกฤษครับ แกก็ไม่ควรเลย แกก็ไม่รบกวนเลย
อันนี้ปิดไม่ได้
แกก็คืนบันได
ปิดแบบมาถึงตรง
ไปบ้าน แล้วนะอยู่คนเดียวนะ ตอนนั้นน่ะ ไม่มีไฟฟ้านะ ใช้แบตเตอรี่ ไม่มีไฟฟ้าใช้แบตเตอรี่ <laughs> ไม่ใช่ง่ายนะ
เป็น แบตเตอรี่ไม้
Close your book.
อืม ใช้ แบตเตอรี่
Close your book.
เราก็มีไอ้ เขาเรียกอะไรนะ
Close your book.
ไอ้ลูกไฟใช่ไหม
Close your book.
เราก็มีลูกไฟ แล้วก็ เชื่อมต่อแบตเตอรี่
Close your book.
มันก็สว่าง
Close your book. Close your book.
close your book
ปิดหนังสือ
ปิดหนังสือ อ่ะ มา เข้าเรื่องเรา
จะให้ปิดทำไม
อ่ะ มา มา มา
หายเลย
Hello
Hello.
Hello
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 Hello.
Hello
Hello
Hello.
Hi
Hi.
Hey
Hey
Hey.
Yo
Yo
Yo.
Yo นี่คือภาษาตามตำบลนะ เวลาตามหมู่บ้านภาษาหมู่บ้านเขานะ เอ่อเขาบางคนนะเขาไม่ได้อ่าพูดว่า hello แต่ว่าเขาใช้คำว่า yo แทน hello yo เห็นไหม yo
บ๊ายบาย
อืมไม่ใช่ bye bye yo
สวัสดี
สวัสดี hello hi
Hi.
hi
Hi.
hey
Hey.
Hey
yo
Yo.
Yo
มาทุกคนอ่านนะ
Hi.
Hi
Hi.
Hi
Hey.
Hello
Hello. Hello. Hello.
Hello
Hello
Hello.
ดูปากนานะ Hello
Hello
Hello.
โอเค good Hello
Hello
Hello.
อ่า Hi
Hi
Hi.
Hey
Hey
Hey.
Yo
Yo.
Yo
โอเค good Yo
Yo.
Yo
ดีดีอ๋ออ๋ออ๋อ Hello แปลว่าสวัสดี
สวัสดี
Hi แปลว่าสวัสดี
Hi.
Hey แปลว่าสวัสดี Yo แปลว่าสวัสดีเหมือนกัน เขียนเสร็จยัง เสร็จแล้ว
ไม่ชอบฉันอยาก
เดวิด
เสร็จแล้ว
เดวิดอ่าน อ่าน เดวิด อ่านว่าอะไร อ่านอย่างโดยมาได้
Hello.
โอเค good hello
Hello.
Yeah อาดิม
Hi.
Hi โอเค good Yeah อย่าบอกนะให้อย่าบอก อย่าบอก นึก นึกให้ออกนะ เราอ่านไล่ออกแล้วเมื่อกี้อะไร อะไร เฮ้
เฮ้
โอเค เฮ้
เฮ้เฮ้
อ่า
มีจิตใจดี
เดวิด
โฮ โย
โอเค good โยติม
โย
good รอติมนี่นะ <coughs> head head นี้ มันเท่ากับหอหีบเขียนมาเลย
อืม
อืม เขียนมาเลย เท่ากับหอหีบ
អឺអឺចាប់ហ្មង ជួយ
head นี่นะ ภาษาไทย head ใช่ไหม ภาษาอังกฤษ h
S
อืม h
S
อืม ภาษาไทย head
H
อืม
អឺ No
E
E
E นี้หรือ E นี้ อันนี้อย่างนี้ก็ได้นะไอตัวเล็กด้วยพอเห็น
នេះគួច
อ่า good E
សុំមកតិចមកគួច ទៅណា
มันเท่ากับ
អអ
สระเอะ
สระเอ
สระเอะ
สระอี
อืมสระอิมันเท่ากับสระอิ
អូខុសពីរដងហ៎ទូចពេក
L
ខុសពីរដងហើយទូចពេក
มันเท่ากับ
សើខៀវ
ลอลิง
ខ្វិចចោលអស់ហ្មង
สำเนียงมันออกมันลอลิงนะ ถ้าเราไม่เขียนแบบนี้เราจะอ่านไม่ออก โอ
โอ
ออ่าง
โอ
ไม่ใช่ออ่าง
อาอานะ
โอ นี้เท่ากับสระโอ
โอสะโอ
เท่ากับสระโอ
ខុសទៀតគេដល់ណាដល់ណីអញជប់ដល់ណាសេលឿនហ្មងខ្វល់ទេ
E
E
E Y
E Y
เท่ากับ
នេះហើយ เท่ากับ
เท่ากับ
อันนี้คืออะไรอ่ะ E
ออ่าง A อันนี้อ่านว่าเอยใช่ไหม A A เขียนว่า A
A
อืม A
ตัว A เหรอ
A อ่า A
เอา
A ลบลบ A
นี่นี่นี่นะนี่นี่
Hey
นะ โอ้ยใครเขาไม่เอา
อันนี้ Y นี้ เท่ากับ
Double Y
ไม่
อ๋อ Y พิมพ์เล็ก
ยอยักษ์
Y หนู
อ๋อแล้วตัวเลขของตัว
ยอยักษ์
นี่อันนี้เอาดับเอาเลย
Y
อืม L อันนั้น L มวย L โต๊ดมวย L ทอม
เอาต้องเสียดักเจอทุกคน
เขาเรียกอะไรนะพิมพ์พิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กใช่ไหมอืม อันนี้พิมพ์ใหญ่อันนี้พิมพ์เล็ก อันนี้พิมพ์ใหญ่อันนี้พิมพ์เล็กอันนี้พิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็ก นี่เหมือนกัน อันนี้ก็พิมพ์ใหญ่พิมพ์
อืม
พิมพ์ใหญ่พิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กพิมพ์เล็ก พิมพ์ใหญ่พิมพ์พิมพ์เล็ก ต่อไปเราจะผสม เราจะผสมแล้วก็เป็นเป็นคำนะผสมเป็นคำเลย เนาะ อ่า hello
Hello.
ฮอฮิตใช่ไหมอืม สระอี
สอี
อืม ลอลิง สระโออ่านว่ายังไง
Hello.
โอเค good hello นะ
Hello.
อ่าก็แปลว่าสวัสดีนะ
สวัสดี
Hello เราต้องเรียนแบบนี้นะเราต้องเราต้องรู้ว่าตัว H นี้ เสียงมันอ่ะ มันเท่ากับ ตัวอักษรอ่ะพิมพ์ไทยอ่ะสำเนียงอะไร พยัญชนะใช่ไหม พยัญชนะไทยอ่ะมันเท่ากับตัวอะไรฮอหิบ H นี้มันเท่ากับฮอหิบ สระอิ ใช่ไหม E เท่ากับสระอิ
สอี
เออ
ลอลิง
ลอลิง hell ใช่ไหม hell
เฮล
Hey.
อืม hell
เฮล
Hey.
ลอลิงสระโอ
โอ
hell
ลิง Hello.
lo
เฮล
Hello.
hello
เฮล
Hello.
โอเค hello
Hello.
นะนี่สระโอสระโอนี้
Oh.
ลอลิงสระโอ
No.
โอ
โล
Oh.
เห็ด
อืม
อ่านว่าเห็ด
ฮิฮิลอลิง ฮิ กับลอ hell
เฮล
Hello.
เออ hell
Hello.
lo
Hello.
เห็นไหม
Hello.
ในการเรียนเราต้องเรียนแบบนี้ ถึงจะเราอ่านได้ถ้าเราไม่เรียนแบบนี้เราอ่านไม่ออกหรอเรียนจนตายก็อ่านไม่ออก เราไม่รู้ตัวนี้มันเท่ากับอะไรมันเสียงมันคือเสียงอะไร เราไม่รู้ใช่ไหม เราต้องรู้ว่า มันมีสำเนียงอย่างไงสำเนียงของมันอย่างไง ออกออกเสียงยังไง โอเค ทุกคน H ฮอฮิป E สระอี
ลอลิง
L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  L
ลอลิง
ลอลิง
L ลอลิง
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 O สระโอ
โอสระโอ
ลอโอ
ลอโอ
โล
โล
ฮัลโหล
ฮัลโหล
อ่ะโอเคไหมอืมต้องอ่านนะต้องต้องต้องฝึกนะต้องฝึกแบบนี้ มันไม่ไม่ถูกร้อยเปอร์เซ็นต์หรอ มันไม่ถูกร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าทำให้เราอ่านได้ เราต้องจดจำเอง อ่ะโอเค อันนี้ อันนี้นานาลืมนะ นาลืมอ่ะ อันนี้
I I
อ่า มันเท่ากับ
ออ่างออ่าง I
I
I เท่ากับ I
อืม I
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 อืม
ถ้าเราใช้ตาม I นะ
I หรือก็ I
I ก็ I เอาไปคนแสนะมันนะ
อืม
ออ่างนั่นนะ
เห็นไหมสำเนียงของมันนะเราไม่ต้องคิดมากหรอกคิดว่าสำเนียงของมันคือยังไง ออกเสียงยังไงเห็นไหม
Hi
ฮอเฮดเฮดก็มันเท่ากับฮอฮิปใช่ไหมฮอฮิปสระไอ
ให้
ให้โอเค good ให้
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 อย่างนี้ฮอฮิปแล้วก็
ดิ I
สระไอให้
ให้
อืมให้
ของเขาตอบ
โอเค อันนี้ฮอฮิปด้วยใช่ไหมฮอฮิปด้วย E Y มันเท่ากับอะไร E Y มันเท่ากับอะไร
E Y
เออ hey
Hey
เออเท่ากับเท่ากับ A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 
A
A
A
อืมเลยก็ออกเสียงมา hey
Hey
โอเค hey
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 โอเค อันนี้มันสำเนียงออกเสียงยังไงเนี่ย Y อ่ะ
Y
Y นี่ออกเสียงยังไง
มันเขียนข้างบนข้างบน
โอเค ยอยะเนาะโอเค ยอยะนี้คือ O นี่ออกเสียงอะไร
โย O
โอเค
โยอู
เห็นไหม ได้
I
ยอยักษ์สระโอ โย
โยโย่
โย
โย
โยโย
โย
โยโย่นี่หมายถึงโยโย่หรือเปล่าเนี่ย
เออไม่ใช่โยโยนี่คือหมายถึงว่า สวัสดี แต่ว่าเราก็อายุเท่าๆกันใช่ไหมอายุเท่าๆกันหรือก็เป็นเพื่อนกัน เป็นพี่น้องกัน ก็ใช้คำนี้ได้ โย សួស្តី
សួស្តី
อืม សួស្តី
សួស្តី
นี่ภาษาเขมรนะเขียนภาษาเขมรด้วยสำเนียงภาษากัมพูชานะ
อ๋อ
เอาภาษาอ่าอ่าเขียนสำเนียงเขียนเป็นภาษาไทยแต่ว่าสำเนียงกัมพูชา សួស្តី សួស្តី
เขียนไม่เป็น
นี่เขียนเขียนอ่านานาเขียนตรงนี้นะ សួស្តី
เนาะ
สัว
สเดย์
សួស្តី
សួស្តី
อืมเห็นไหม សួស្តី มันมันเขียนไม่ถูกร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกแต่ว่าเราอ่านได้ សួស្តី
សួស្តី
อืม សួស្តី
เอ้ย
សួស្តី อ่านว่า សួស្តី
เขียนนะเขียนไม่ได้
อันนี้อะไรเซมันน้อย
เขียนผิด
เขียนผิด សួស្តី
เขียนผิดข้อ
อืมนี่ อันนี้มันเท่ากันนะนี่
เหมือนกันเหรอ
สวัสดี ก็แปลว่า សួស្តី ก็แปลว่า ជំរាបសួរเหมือนกันนะ สวัสดี
จุมริบซัว
សួស្តី
សួស្តី
อืม
จุมริบซัวก็สวัสดี
สวัสดี ជំរាបសួរ สวัสดี ถ้าเราใช้ว่าคำ សួស្តី เราไม่ต้องยกมือไหว้นะไม่ต้องยกมือไหว้นะ សួស្តី ไม่ต้องยกมือไหว้แต่ว่าถ้าเราใช้คำว่า ជំរាបសួរ
ต้องยกมือไหว้
ต้องยกมือไหว้ด้วย ជំរាបសួរอ่ะมาอ่านอีกทีฮัลโหล
Hello.
เดวิดดีดีฮัลโหล
Hello.
Hi.
Hi.
Hey.
Hey.
Yo.
Yo.
แปลว่า សួស្តី
សួស្តី
สวัสดี
สวัสดี
อ่าฮอเฮดมันเท่ากับ
หอหีบ
หอหีบสระอีอีมันเท่ากับ
สระ
สระอี สระอีนะ
สระอี
L
อา
ลอลิง
ลอลิง O
โอสระโอ
สระโอ โอเค เราผสมได้คำว่า hello
Hello.
Hello.
โอเค hello
Hello.
โอเค good หอหีบ
หอหีบ
เห็ดนี้มันเท่ากับหอหีบเนาะ ออกเสียงว่าหอหีบ แล้ว I ผสมได้คำว่า I
ไอ
ไม่ใช่ให้
ให้
โอเค ให้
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 อืม H หอหีบ
หอหีบ
E Y A
ยู
อ่า A
อี
Hey Hey
เฮ้
โอเค Hey โอเค Y ออกเสียงยังไง Y
Y
ออกเสียงยังไง
Y ออกเสียงยอยักษ์
โอเค ยอยักษ์ ยอยักษ์สระโอ
สระโอ
อืมสระโอก็
โย
โย โอเค good โย
โย
พอจะอ่านได้ไหม พอจะอ่านได้ไหม พออ่านได้นะ อืม ถ้าเราอ่านไม่ออก เราก็ต้องดูสำเนียงของมันนะ อันนี้มันเท่ากับอะไร เอามาผสมกันเลย เราจะอ่านออก โอเคไหม
โอเค
โอเคนะ
โอเค
อืม Hello โอเค read all together ทุกคนอ่าน Hello
Hello.
សួស្តី
សួស្តី
สวัสดี
สวัสดี
Hi.
Hi.
សួស្តី
សួស្តី
สวัสดี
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 โอเค ไม่ไม่ใช่สวัสดีนะ สวัสดี
สวัสดี
อืม สวัสดี Hey.
Hey.
សួស្តី
សួស្តី
สวัสดี
สวัสดี
Yo.
Yo.
សួស្តី
សួស្តី
สวัสดี
สวัสดี
Okay, good. So uh, today we learn only this. โอเค วันนี้เราเรียนแค่นี้นะ เราเรียนแค่นี้แล้วทุกคนน่ะ เวลากลับไป ต้องอ่านด้วยนะ หัดอ่านนะ โอเคไหม
โอเค
โอเคนะ
โอเค
ต้องหัดอ่าน อ่านแล้วอ่านอีก อ่านจนไม่ต้องเปิด ก็นึกออกว่า โอเค hello ภาษาอังกฤษอ่าสวัสดีภาษาอังกฤษเขาใช้อ่าใช้คำว่าอะไรนะเอ่อ hello เห็นไหมอ่าอ่าใช้คำอะไรอีกนะ สวัสดี hi อ๋อใช้คำอะไรอีกนะ hey เออใช้คำอะไรอีกนะ yo อืมแล้วภาษากัมพูชาด้วย โอ้ สวัสดี หรือเอาสวัสดีนี่ภาษาภาษากัมพูชาเขาใช้คำว่าอะไรนะ ជំរាបសួរ ជំរាបសួរ
សួរ
เออหรือសួស្តី
សួស្តី
เออหรือសួស្តីนะ เราใช้คำว่าសួស្តីก็ได้ เออสวัสดีใช้คำว่าอะไรเออសួស្តីเห็นไหมเออសួស្តីภาษาภาษากัมพูชาสวัสดีเราใช้คำว่าอะไรนะសួស្តីเห็นไหมเราต้องคิดแบบนี้ให้ให้สมองเราอ่ะมันรันได้โอเคไหม
โอเค
โอเคเนาะโอเควันนี้แค่นี้พรุ่งนี้เราจะเรียนต่ออีกประโยคใหม่ๆมันมีหลากหลาย
หาอะไร
เราต้องเรียนเรียนแล้วเรียนอีกเรียนให้จำเรียนให้รู้โอเค bye bye แค่นี้แหละ bye bye
บายบาย